เอ้าน้องปาล์มจะไปไหนเลยจ๊ะ
จะไปตั้งแคมป์ในป่าแถวๆเมืองกาญกับเพื่อนค่ะ
โอ้พกกระเป๋าใบใหญ่เชียวพกอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้ยอุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเอาของไปครบหรือเปล่า
ช่วงนี้หน้าฝนนะในป่าคงยุงเยอะอะน้องพกยากันยุงไปด้วยไหมอะ
อืม พกมาแล้วค่ะทามาแล้วด้วย
โอ้
พร้อมดีไหมล่ะคะ
ทามาแล้ว
ใช่ค่ะ ทามาแล้ว ทำไมเหรอคะ
ไม่ได้นะน้องปาล์มอย.เขาบอกว่ายาทากันยุงอ่ะต้องใช้เฉพาะที่และใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะเนี่ยแล้วทามาก่อนได้ยังไงที่สำคัญต้องทดสอบการแพ้ก่อนใช้และไม่ทาบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนด้วยนะจ๊ะ
อ้าวเหรอคะ ปามคิดว่าทาตอนไหนก็ได้
ไม่ได้จ้าที่หลังอ่ะต้องอ่านฉลากและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะ แล้วหลังใช้ทุกครั้งอ่ะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ พี่กะหลัด เดี๋ยวปาล์มไปล้างมือก่อน ขอบคุณพี่กะหลัดมากนะคะ ที่ให้ความรู้ปาล์มปาล์มไปก่อนนะคะ พี่กะหลัด บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ